ฉะนั้นเนี่ยนะฮะชิ้นงานที่เรา mate มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะเราสามารถที่จะ move ได้นะอย่างที่ผมหมุนให้ดูก็หมุนไปได้เลยนะครับ นะครับ ต่อมานะฮะคำสั่งที่จะสอนถัดมาก็คือการระเบิดชิ้นงานนะเมื่อ mate มาแล้วเราสามารถระเบิดได้นะครับ ให้เรามาที่ตัวนี้ครับ configuration manager นะฮะ configuration manager ตัวนี้กดคลิกซ้ายไปหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตตรงแถบ default ตรงนี้มันยังไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะ การระเบิดชิ้นงานเนี่ยเราสามารถใช้คำสั่งก็คือใช้ explode view ตัวนี้ได้กดคลิกซ้ายไปหนึ่งครั้งนะครับ การระเบิดต้องบอกว่ามันมีการระเบิดแบบสองแบบนะฮะสองแบบในที่นี้ก็คือ เป็นแบบเดี๋ยวเออเดี๋ยวผมเซตหน่วยตรงนี้กันตรงนี้หน่วยนิ้วลืม ปึ๊บโอเค ไปที่ explode view เหมือนเดิมนะครับมีสองแบบนะแบบแรกก็คือระเบิดแบบ manual ก็คือเราดึงทีละชิ้นตามที่เราต้องการนะครับอีกแบบนึงคือระเบิดแบบ auto นะระเบิดแบบ auto ฉะนั้นเนี่ยผมดึงแบบ manual ให้ดูก่อน ในการระเบิดก็คือผมลองกดเช่นนะฮะผมกดคลิกอันนี้หนึ่งชิ้น แล้วก็กดดึงเลย เราสามารถป้อนระยะห่างอะไรต่างๆ ได้เองนะครับ ตรงนี้ผมลองกดแบบง่ายๆปึ๊บดึงขึ้นมา กดปึ๊บนะดึงขึ้นมานะ เราสามารถดึงได้สอง step ด้วยนะนะ เช่น ตรงนี้ผมกดตรงนี้อีกทีนึง แล้วก็ดึงไปทางขวาเห็นไหม กดอีกทีนึง ดึงขึ้นบนก็ได้ เพราะนั้น ก็มันสามารถที่จะปรับได้ตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้เป็นแบบ manual ดึงมาใหม่ มันก็จะ record วิธีการทำของเราไว้ กดชิ้นไหนก็จะดึงออกได้หมดเลย แต่บางทีเนี่ยมันดึงไม่ไม่สมจริงตรงที่ว่า เช่นตัวนี้นะ ถ้ามันเสียบอยู่ในนี้เวลาเรากระชากออกมาเนี่ย มันเหมือนมันผ่านเนื้อเนื้อ material ออกมาใช่ไหมซึ่งในความเป็นจริงมันทำไม่ได้ แต่มัน ในโปรแกรมนะมันก็จัดอย่างนี้ให้นะ ก็ลองไปฝึกใช้ให้เซียนกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ดึงมาใช้งาน ถ้าดึงเสร็จเรียบร้อย อันนี้แบบ manual นะครับ ก็กดเช็คถูกไป นะครับ กดเช็คถูกไปชิ้นงานมันก็จะระเบิดอยู่อย่างนี้นะเราหมุนแบบนี้ได้นะ กด scroll bar หรือว่าลูกกลิ้งเมาส์ค้างเอาไว้ นะครับ แล้วกด space bar หนึ่งครั้งเลือกตรงนี้ครับ isometric นะฮะก็ ก็สามารถที่จะมา ตั้งเป็น isometric ได้นะฮะในการระเบิดชิ้นงานเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับมันยังไม่มีแถบ explode view ตรงนี้ขึ้นมา แต่พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีแถบ explode view ตัวนี้ขึ้นมา เพราะนั้นเนี่ยให้คลิกขวา นะเลือกคำว่า collapse เวลา collapse item เนี่ยมันก็จะดึงชิ้นงานที่มันกระจายตามที่เรา กระจายชิ้นงานเนี่ยมาประกอบรวมกัน หรือว่าถ้าต้องการทำให้มันเป็นภาพ animate explode หรือว่าภาพเคลื่อนไหวเนี่ยก็คลิกขวาที่ตัวเดิมนะฮะ explode view นะเลือกคำว่า animate explode นะครับมันก็จะกระจายให้ปรับ speed ได้นะครับปรับ speed ได้ ปรับเป็นการวน loop ก็ได้หรือว่าไปกลับไปกลับอย่างเดียว อันนี้ไปอย่างเดียวขออภัยนะฮะถ้าถ้าเป็นเป็น loop นะเป็น loop ก็คือไปแล้วก็ย้อนกลับ ไปเป็น loop นะไปเป็น loop อันนี้ถ้าอันนี้จะเป็นไปแล้วก็กลับ playback forward แล้วก็ backward นะครับ โอเคนะครับ ชิ้นงานตัวนี้อ่ะถ้าผมลองปรับแบบ แบบเป็น loop อย่างนี้ความเร็วปกติดีกว่านะความเร็วปกตินะเราสามารถที่จะ record นะเวลา record ก็ถ้าทำแบบเน้นแบบง่ายๆนะก็เราตั้งมุมมองให้มันขนาดเหมาะสมกับหน้าจอก่อนนะที่มันชิ้นงานมันกระจายไปเนี่ยอย่าให้มันใหญ่เกินอย่างเงี้ยมันก็จะ record เฉพาะตรงจุดนี้นั้นๆเอาไว้นะผมก็ดึงมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาที่คำสั่งรูปตัวนี้ครับ Save Animation นะครับกดคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง นะผมกดเออผมกด Save เลยแล้วกันนะปกติมันมีการปรับรายละเอียดได้นะครับผมการปรับรายละเอียดได้ว่าต้องการความละเอียดเยอะไหมอะไรพวกนี้นะครับก็ผมกดโอเคเลย พอกดโอเคไปแล้วเนี่ยภาพเนี่ยมันจะแหลกๆนิดนึงนะนั่นคือปัจจุบันเนี่ยมันกำลังบันทึกอยู่นะคุณก็ดูนาฬิกาของคุณด้วยว่า ต้องการให้มันบันทึกเนี่ยนานเท่าไหร่นะตรงนี้มันก็ขึ้น record อยู่นะครับว่า กี่วินาทีนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าผมพอแล้วนะครับก็มันครบส่วนมากเนี่ยผมดูว่าชิ้นงานถ้ามันระเบิดจนครบแล้วเนี่ยผมก็หยุดเลย นะแต่จะซ้ำหนึ่งรอบสองรอบก็แล้วแต่นะผมกดหยุดเลยปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ พอผมกดหยุดไปแล้วเนี่ยนะก็ เราไปดูที่ตัวไฟล์งานอ้าวเมื่อกี้ไปเซฟไว้ไหนเนี่ย ประเทศไทยนะ